สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมา ทำรีวิวมะม่วงนะคะ ก็อ่าพี่อ้อยสั่งมะม่วงแก้วขมิ้นมานะคะ ลังนี้นะคะสิบโล สิบกิโลนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท คราวก่อนพี่อ้อยสั่งไปเจ้าหนึ่งเนาะ สั่งไปเกือบอาทิตย์นะคะ ของเขาก็ไม่ส่งมาเนาะ พอเราทักถามไป เขาก็บอกว่ารอบจัดส่งเป็นวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็เอ้าบ้านเลขที่เราก็ให้ไปแล้ว เราก็โอเคว่าเราเราสั่งแล้ว เขาก็ยังไม่ไม่ส่งให้เรานะคะ พี่อ้อยก็เลยแคนเซิลไปเนาะ แล้วสั่งเจ้านี้ไป เจ้านี้ส่งมาจากราชบุรีนะคะ แล้วก็ส่งไวมาก <coughs> พี่อ้อยสั่งไปแค่วันเดียวเนาะ แบบวันนี้สั่งนะคะ พอ อ่ารุ่ง อ่า อีกวันหนึ่งบ่ายๆนะคะ ของก็มาถึงแล้วนะคะ ไวมากเลย แล้วก็มะม่วง มะม่วงเขาก็โอเคมากๆเลยนะคะ คือพี่อ้อยกลัวเนาะ เพราะจริงๆแล้ว อ่า เรื่องมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ บาง บางที่ อ่า เขาบอกว่าแก้วขมิ้น แต่ว่าเนื้อจะไม่สวยนะคะ แต่เจ้านี้เนื้อสวยมากๆ ที่รู้เพราะอะไรรู้ไหมคะ พี่อ้อย เมื่อวานนี้ แอบปอกไปแล้วหนึ่งลูกนะคะ มาดูกันเนาะ ที่จริงพี่อ้อยปอกมีดอย่างนี้ไม่ถนัด เดี๋ยวไว้พี่อ้อยทำคลิป ตอน ที่ทำน้ำจิ้มแล้วดีกว่าเนาะ อันนี้พี่อ้อยให้ดูเนื้อเขาก่อน คือเนื้อแบบนี้นะคะ ไปซื้ออ่าตามตลาดบางทีเขาบอกแก้วขมิ้นเนาะ เรายังไม่ได้เนื้อแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เนื้อสวยมาก เนื้อออกเป็นแบบสี เหลืองส้มเลยนะคะ แล้วก็ถูกมากด้วย เดี๋ยวพี่อ้อยจะทำรีวิวให้น้องเขาเนาะ เพราะว่าอ่าของเขาส่งไวแล้วก็โอเคมากๆ จะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ เราใส่คละกันมาเนาะ แต่ที่แน่ๆคือพี่อ้อย ชอบที่อ่าเขาจัดส่งเร็วนะคะ แล้วก็ ของเขาตรงปกนะคะ ไม่ไม่ไม่จกตา พี่อ้อยสั่งมาหลายครั้งแล้วเนาะ บางเจ้ามาเนี่ยเนื้อแบบขาวๆซีดๆนะคะ ขาวๆซีดๆก็คือเป็น เหมือนกับแก้วขมิ้น ไม่แท้นะคะ พอไม่แท้ปุ๊บเขาก็จะมีความเปรี้ยวมากนะคะ แต่อันนี้ทานเล่นได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำ อ่าน้ำปลาหวานหรือทำน้ำจิ้มนะคะ ก็สามารถที่ อ่าสามารถที่จะ ทานได้แบบนี้เลยเนาะเมื่อวานพี่อ้อยปอกมาลูกพี่อ้อยก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะก็ทานแบบนี้เลยเนาะทานเป็นแบบไม่มีน้ำจิ้มนะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวอ่าพี่อ้อยทำพริกเกลือแล้วพี่อ้อยมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะแล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ ตรงที่พี่อ้อยขอบคุณต่อจากคำที่พี่อ้อยขอบคุณนะคะอ่า ก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ